เขาจะเป็นนกที่ ตัวเล็กครับแต่อุ้งเท้าเขา ว่องไวกว่า อสูรกายอีกนะครับ ไม่สามารถเขมือบ หรือกัดกิน แทะชีวิตเขาได้เลยนะครับ นี่คือนก กระเต็นนะครับ ไม่ใช่ย่อมาจากกระเต็น นี่มันเป็นนกที่ตัวเล็ก เขาสามารถ ข่มขู่ศัตรูได้ เพียง แค่ ส่งเสียงเขาก็สามารถทำให้ศัตรู เหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแล้ว แค่นี้ก็พอรู้เรื่องแล้วมันเป็นนกที่ เหมือนเขาหลอกเราได้นะครับนั่นอุ้งเท้า ยิ่งกว่านักฟุตบอลนะครับ เขาสามารถหลอกเราได้นะครับนกชนิดนี้ ครับผมพยายามเก็บภาพ ให้นิ่งที่สุดให้ได้ให้นิ่งที่สุด ให้เด้งให้โดน ซึ่งเขาสามารถหลอกเราได้นะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนเพราะเขาตัวเล็กใช่เขาใช้ ความเคลื่อนไหว ล่อศัตรูนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ความเคลื่อนไหวล่อศัตรู นะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่เขาว่องไวมาก นะครับเขาเขาไปตรงนั้นแล้ว จับ การขยับของ ใบไม้เอาครับเพราะว่าตัวเล็กแล้วก็ เขามีไหวพริบที่ ช่างฉลาด ตอนนี้กลมกลืนกับธรรมชาติแล้วนะครับ ไม่ใช่สังคมนะครับ คนละเรื่องนะครับ เท่านี้ก่อน